หนองคายนะครับก็ได้จัดทำเวทีประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทยนะครับพูดจาหาทางออกของประเทศไทยนี่แหละนะครับเพื่อระดมความคิดจากทุกภาคส่วนนะครับในการลดความขัดแย้งในสังคมครับ
จากจังหวัดบึงกาฬนะคะ
วันที่ 15 มิถุนายนนะครับที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุขุมวิทชัยโสพลนะครับรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายเป็นผู้ดำเนินการเสวนาในการจัดเวทีประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทยนะครับหรือว่าพูดจาหาทางออกประเทศไทยเพื่อให้ทุกภาคส่วนร่วมกันหาแนวทางที่สร้างสรรค์ลดความขัดแย้งนะครับสร้างความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในชุมชนในสังคมนะครับตามที่คณะกรรมการประสานและติดตามผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองหรือว่าปคอป.นะครับได้เสนอให้มีการจัดโครงการเวทีประชาเสวนาหาทางออกประเทศไทยขึ้นใน
อาจารย์วิสิตมณีค่ะอาจารย์จาก
77 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ โดยมีตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆอาทิเช่นครับภาคเกษตรกรภาคแรงงานภาคอุตสาหกรรมภาคการบริการและการค้านะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐแพทย์พยาบาลนักเรียนนักศึกษานักวิชาการผู้นำชุมชนองค์กรภาคประชาชนนะครับภาคการเมืองผู้นำศาสนาสื่อมวลชนจำนวนกว่า 600 คนทีเดียวครับท่านผู้ชมเข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้ รวมทั้งมีการถ่ายทอดเสียงนะครับให้ประชาชนได้ที่ไม่ได้เข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้นะครับได้รับทราบข่าวสารผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคายระบบ AM ความถี่ 810 กิโลเฮิรตซ์ด้วยครับ การจัดเวทีประชาเสวนาในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นเวทีให้กลุ่มบุคคลเป้าหมายได้เข้าร่วมในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแสดงความคิดเห็นแนวทางในการพัฒนาประเทศให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสันตินะครับไม่มีความแตกแยกภายในสังคมภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เต็มที่ ในนามของอำเภอสัง ทำให้เกิด9 ประเด็น
โดยข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่ได้รับจากเวทีดังกล่าว
เพราะฉะนั้นการ ไม่มีความสามารถแล้ว
จะนำเสนอไปยังรัฐบาลเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการแก้ปัญหาต่อไปครับ
ถึงกับมาถามเรา น่าอยู่นะครับต้องให้คนอื่นไปบริหารแล้ว นะครับ น่าสงสารนะครับ ประเทศไทยไม่มีทางออกแล้ว ถ้าอยากเห็นทางออกก็ไปที่สะพานไทยลาวครับทางออกประเทศ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทั้ง9ประเด็นที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งนะครับเกิดจากคนเป็นผู้ก่อปัญหาทุกอย่าง การแก้ต้องแก้ที่คน คนผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น3กลุ่มในแนวคิดของผมนะครับ กลุ่มแรกก็คือนักการเมืองนะครับมีสวสส ที่เราเลือกเข้าไปนะครับซึ่ง ในหลวงของเราบอกว่าให้เลือกคนดีเข้าไปบริหารประเทศเราเลือกเข้าไปแล้วครับมีแต่คนดีทั้งนั้นนะครับเข้าไปบริหารประเทศ กลุ่มที่2นะครับข้าราชการประจำ กลุ่มที่3ก็คือประชาชนทั่วไปในแนวคิดของผมแบ่งเป็น3กลุ่มนี้นะครับแก้ปัญหาที่นักการเมืองเป็นอันดับแรก ให้นักการเมืองนะครับรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย เมื่อแพ้ได้เป็นฝ่ายค้าน ก็ต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้านในการตรวจสอบ ไม่ใช่ไปตั้งอะไรขึ้นมาเพื่อหาข้อ ลบล้างกันหักล้างกันของคุณไม่ดีของผมดีแม้แต่ นโยบายเรื่องของการปรองดองนะครับไปตั้งขึ้นมาคนละอย่าง ก็มาอวดสรรพคุณว่าของตัวเองดีของฝ่ายตรงข้ามไม่ดี ทำไมไม่หันหน้าเข้าหากันทำไมไม่มาคุยร่วมกันได้ มีไหมครับที่ฝ่ายค้าน เห็นรัฐบาลทำดีแล้วสนับสนุนแก้วผมร่วมด้วย มีไหมครับไม่ค่อยมี คุณทำอย่างนี้มามันไม่ดีต้องเอาของผมถึงจะดี ไม่หันหน้าเข้าหากัน ทั้งที่เราเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันนะครับบางเรื่องมันดีก็ต้องช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมกันนะครับไม่ใช่ขัดกันทุกเรื่องเพื่อที่จะให้ตัวเองได้เข้าไปเป็นตัวแทน ในรอบต่อไปนะครับ